แสงแดดที่แยงตาไม่เท่าเธอที่แยงใจใกล้หน้าร้อนแล้วบ้านไหนมีกระจกแบบนี้ตอนบ่ายแสงแดดเข้าแบบเต็มๆแดดแรงไม่พอร้อนอีกต่างหากกระจกใสปิ๊งไม่มีความเป็นส่วนตัวนี่นึกว่าเปิดกระจกอยู่นะเนี่ยสาย
แดด กระ
introvert ต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนี่คือฟิล์มติดกระจกแบบอำพรางสายตา ไม่ได้อำพรางสายตาอย่างเดียวด้วยนะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสีดำทึบทึบไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยกันแดดได้ด้วยเหมือนติดแทนผ้าม่านได้เลย
ติด
สามารถกันแดดกันแสงได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ติดทึบไปเลย ติดตั้งก็ง่ายนะคะ เป็นสูญญากาศไม่มีกาวในตัวไม่ทำร้ายผิวหน้ากระจก ใช้แค่น้ำผสมน้ำยาล้างจานในการติดตั้งแค่นั้นเองทำความสะอาดกระจกเสร็จแล้วฉีดน้ำผสมน้ำยาล้างจานพรมให้ทั่วกระจกให้ชุ่มๆฉ่ำๆลอกแผ่นซับพลาสติกด้านหลังออกใช้ด้านที่ลอกออกติดทับกับกระจกลงไปเลย ใช้แผ่นรีดๆไล่ฟองอากาศไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าน้ำแห้งเดี๋ยวมันจะแนบสนิทไปกับกระจกเอง ส่วนไหนเกินก็กรีดออกได้เลยแผ่นรีดคัตเตอร์ทางร้านมีให้ ติดตั้งได้ง่ายติดเสร็จแล้วใช้งานได้ทันทีเลยนะ ใครที่ทำงานตอนกลางคืนตอนเช้าอยากพักผ่อนตัวเนี้ยแม่ค้าบอกเลยว่าเลิศใครอยู่หอพักบ้านเช่าไม่สะดวกติดราวผ้าม่านก็สามารถใช้ตัวนี้แทนได้เลย